เอ่อการเขียนบัตรเชิญนะคะไหนใครเคยเขียนบัตรเชิญช่วยผู้ปกครองเขียนบัตรเชิญมั่ง ไหนยกมือซิโอ้แสดงว่าลายมือดีนะคะ แสดงว่าเป็นคนลายมือสวยช่วยผู้ปกครองเขียนบัตรเชิญ ทีนี้หลักการเขียนบัตรเชิญ เขียนขึ้นเพื่อใช้ แทนการเชิญด้วยวาจานะคะเวลาเราเขียนบัตรเชิญให้รู้ให้ตระหนักนะคะว่า เราใช้แทนวาจาการส่งบัตรเชิญอาจจะส่งด้วยตัวเองส่งทางไปรษณีย์หรือตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะสมัยก่อนมีหนังสือพิมพ์ ที่เป็น กระดาษนะคะมีชื่อเสียงมากนะคะเขาเขียนบัตรเชิญเขา ไม่รู้จะติดต่อใครเขาก็ลงหนังสือพิมพ์นะคะตามความเหมาะสม ส่วนการเชิญแขกผู้ใหญ่นะคะก็ควรนำบัตรเชิญไปเชิญด้วยตัวเอง ข้อความในการเขียนบัตรเชิญนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเขียนบัตร เชิญทั้งจ่าหน้าซองและทั้งข้างในนะคะให้เขียนอวยพรปีใหม่ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเป็น งานมงคลสมรส นะคะนิยมพิมพ์ด้วยกระดาษสีขาวหรือสีชมพูขนาดใหญ่ ตัวอักษรนิยมสีทองสีเขียวสีชมพูแต่ถ้าเป็นงานอวมงคลเช่นงานศพนะคะจะใช้กระดาษสีขาวตัวอักษรสีดำ นะคะ ส่วนชื่อเจ้าภาพนะคะใช้ตัวอักษร ขนาดใหญ่นะชื่อของ ผู้เชิญ คือเจ้าภาพ ถ้าเป็นทางการก็ระบุชื่อหน่วยงานถ้าเป็นส่วนตัวก็ระบุชื่อนามสกุลนะคะถ้าเชิญในหน้าที่การงานให้ระบุชื่อนามสกุลกับตำแหน่ง โอกาสที่เชิญสถานที่นะข้างในบัตรเชิญนะเวลา วันเวลาที่กำหนดในพิธีด้วยนะคะ ชื่อผู้รับเชิญ จะไม่มีในบัตรเชิญนะคะ มีแต่ที่ หน้าซอง ซึ่งในการจ่าหน้าซองก็จะใช้ว่าเรียนเชิญ เรียนเชิญในงานมงคล ถ้าเรียนหมายถึงแจ้งให้ทราบนะคะถ้าเชิญหมายถึงให้ไปร่วมงาน เรียนหมายถึงแจ้งให้ทราบเชิญหมายถึงไปร่วมงานถ้างานศพเธอจะเรียนหรือเรียนเชิญหรือจะเชิญ งานศพเธอก็ไม่ต้องเขียนเลยนะคะเธอก็เขียนแต่ชื่อนามสกุลพอนะคะถ้าเรียนแจ้งให้ทราบก็คือจดหมายอาจจะเป็นจดหมายกิจธุระ ถ้าเชิญ เขานิยมเขียนเรียนเชิญนะคะเพื่อเพื่อความสุภาพก็คือให้ไปร่วมงานนะคะ รายละเอียดประกอบใน บัตรเชิญนะคะข้างในควรจะมีเวลาสถานที่พิธีการอะไร ถ้าเป็นพิธีพิเศษก็ช่วยเน้นด้วยนะคะเช่น งานมงคลสมรสปกติเราจะจัดตอนเย็นนะถ้าถ้าจัดตอนกลางวันนะคะให้เน้นเป็นพิเศษด้วยเดี๋ยวเข้าไปผิดเวลานะคะ จะมีแผนที่กำกับด้วยก็ดีนะคะพร้อมกับเชิญบัตรเชิญด้วยก็ได้ แผนที่ใส่ไว้ในบัตรเชิญนะคะสถานที่บางอย่างเนี่ยไปไม่ถูก นะคะอยู่ลึกลับก็มี ถนนที่อยู่ก็ไม่มีชื่อบางทีนะคะก็มีแผนที่ไว้ก็ดี ถ้าผู้ชายมีภรรยาต้องระบุหน้าซองว่าและภริยา อย่างเช่นเรียนเชิญ คุณ คุณอะไรดีล่ะ เอ่อคุณพิสิทธิ์สายทา เรียนเชิญอยู่คนเดียวนี่แหละเลขที่หนึ่ง เรียนเชิญคุณพิสิทธิ์สายทาและภริยา นะคะ ถ้าคนที่เรารู้จักเป็นฝ่ายสตรีเป็นภรรยาเขาด้วยก็ให้หาชื่อสามีมาพิมพ์พร้อมกับระบุว่าภริยาหรือระบุทั้งสามีภรรยาอย่างเช่น เรียนเชิญ คุณพิสิทธิ์สายทา และคุณอารยาเวรุวนาธรนะคะ เว วิธีหลังนี่จะดีกว่านะคะจะดีกว่าและภริยา เพราะว่าเผื่อเผื่อเขามีภริยา แอบไว้หลายคนจะมาจะได้ชวนเชิญถูกอันนี้ครูพูดเล่นนะ ไม่ควรใช้ไม่ควรใช้ว่าเรียนเชิญ คุณ ที่คุณแก้วเขื่อนแก้ว และครอบครัวไม่ควรนะ จริงๆบ้านเรานิยมเนาะ เออ คุณอิทธิพลคำ คำแหงพลและครอบครัวนะคะ อย่าเชิญแบบนี้เดี๋ยวเข้ามาทั้งครอบครัวกะที่นั่งไม่ถูกนะคะ มาทั้งครอบครัวนะเชิญทั้งครอบครัวเดี๋ยวเข้ามาทั้งครอบครัวเธอกะที่นั่งไม่ถูกถ้าเธอ ไม่ค่อยมีญาติแต่อยากเลี้ยงเยอะๆก็เชิญทั้งครอบครัวได้นะคะถ้าเป็นงานภายในสมมติงานงาน เอ่อรวมญาติเนี้ยเธอก็เชิญทั้งครอบครัวมาได้นะคะ ถ้าเป็นสามีภรรยาแยกกันอยู่ สามีภรรยาที่แยกกันอยู่นะคะ เอ่อหรืออยู่กันอย่างไม่เปิดเผยนะคะอยู่กันคนละที่แต่เป็นเรารู้ว่าเป็นสามีภรรยากัน เรารู้จักทั้งสองคนทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนเรานะคะ เราควรจะแยกบัตรเชิญ นะคะถ้าไม่แยกบัตรเชิญ ก็ คือตัวใครตัวมัน ถ้าไม่แยกบัตรเชิญก็น่าเกลียดนะคะมันจะเป็นการน่าเกลียด อย่างเช่น เอ่อถ้าเป็น คนที่เขาเป็นเป็นสามีภรรยากันแต่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะยังไม่ได้แต่งงาน เธอก็เรียนเชิญแยกซองเป็นเลยนะคะอย่างเช่น เอ่อเรียนเชิญ คุณอนุวัฒน์ศรีจันทร์อีกซองหนึ่งเธอก็เรียนเชิญคุณการประภาวรพันธ์ แยกซองกันนะคะ ทีนี้กำหนดการแต่งกาย เดิมจะกำหนดเฉพาะสุภาพบุรุษนะคะอย่างเช่นระบุว่าเป็นชุดสากลนิยม ถ้าถ้าบอกบอกแบบนี้สตรีนะคะผู้หญิงเขาจะรู้เองว่าแต่งยังไง ถ้าผู้ชายแต่งชุดสากลนิยมผู้หญิงควรจะแต่งยังไงคะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าสตรีย่อมเป็นผู้แต่งตัวเก่งนะคะไม่ต้องให้เขาบอกชุดสากลนิยมไม่ต้องให้เขาบอกนะคะว่าแต่งยังไงนะคะ ก็เป็นชุด ราตรีนะคะชุดราตรีก็ดูงานด้วยนะว่างานอะไรงานค็อกเทล หรือว่างานโต๊ะจีน เวลาไปกินโต๊ะจีนก็ไม่ใช่แบบอุ้ยไอ้ แขนอะย้วยเลยนะคะเวลา เวลาหยิบจับอาหารมันก็แบบเช็ด เอ่อโดนกับข้าวไปหมดเลยอันนี้ก็ไม่ควรก็ต้องดูงานด้วยนะ ทีนี้ในงานเลี้ยงอาหารค่ำแบบพิธีการนะคะถ้ามีระบุอักษรที่มุมขวาว่า S R S V P ตอนนี้ไม่นิยมนะคะสมัยก่อนก็นิยม ให้รีบตอบไปว่าไปร่วมงานได้หรือไม่ได้ นะคะ ถ้าไปร่วมงานไม่ได้ก็ตอบกลับเจ้าภาพไปนะคะหรือโทรไปบอกนะคะแล้วก็ฝากซองเพื่อนไป สำหรับงานศพคนที่เราไม่รู้จักหรือสนิทกันนะคะ แค่รู้ข่าวไม่ต้องให้เขาเชิญนะคะ รู้ว่ามีงานศพแล้วเรารู้จักเขา ไม่มีบัตรเชิญก็ควรจะไปนะคะซึ่งวัฒนธรรมไทยนะคะเมื่อก่อนไม่มีบัตรเชิญ ก็ไป นะคะ เมื่อก่อนไม่มีบัตรเชิญแล้วก็ที่ ที่ร้านอาหารที่ชุมชนอะไรก็แล้วแต่ ก็เห็นเขาเขาก็ไปทั้งเมืองนะคะเออเวลามีงานศพใครๆเขาก็ไปคนเฒ่าคนแก่เขาก็ไปโดยไม่ต้องมีบัตรเชิญไม่ต้องเชิญเขาก็ไป เราก็ควรจะมีมารยาทนะคะก็คือรู้จักกันก็ รู้จักพ่อแม่รู้จักญาติพี่น้องเขา เราก็ควรจะไปนะคะ ขออย่าได้ถือสาว่างานศพนี้เราเชิญเราเชิญเขาเขาเชิญเรา หรือไม่เชิญอะไรนี่ คืออย่าอย่าไปห่วงเรื่องนี้นะคะเราเชิญเฉพาะ เราหรือเชิญภรรยาด้วยหรือเชิญ ชื่อผิดชื่อถูกเขียนผิดเขียนถูกเขียนเรียนเชิญเชิญอะไรก็อย่าไปถือสาถ้าเป็นงานศพนะคะ อย่าคิดมากถ้ามีภรรยาด้วยไม่เชิญภรรยาด้วยก็อย่าไป ไปตินะคะกรุณาแสดงน้ำใจนะคะถ้าว่างก็ไปทั้งคู่ถ้าเป็นสามีภรรยากัน นะคะเกี่ยวกับเรื่องการการเขียนบัตรเชิญแล้วก็การ ไป งานนะคะ ทีนี้การเขียนบัตรเชิญถ้าเป็นงานอุปสมบทนะคะเขาจะเขียน เขาก็จะเขียน เอ่อ พ่อชื่อพ่อชื่อแม่ด้วยนะคะครูจะยกตัวอย่างนะเดี๋ยวจะให้นักเรียนเขียนนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างงานอุปสมบทก่อนนะคะอย่างเช่น นายคุณานนท์ สมคเน ไม่ไม่เราจะไม่เขียนและภรรยาในบัตรเชิญนะคะและนาง สุกัญญาจันชาลี มีความยินดีขอเรียนเชิญร่วมงานอุปสมบท นายโชคชัยรูปไข่ณวัดพรหมวิหารอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ในวัน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสมมตินะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาพิธีอุปสมบทเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายเพลถวายภัตตาหารเพลกรรมใดที่ผู้อุปสมบทได้ล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ผู้อุปสมบทด้วย อันนี้ตัวอย่างการเขียน บัตรเชิญในงานอุปสมบทนะคะ ถ้าเป็นการเขียนบัตรเชิญรับประทานอาหารอย่างเช่นคณะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามโรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา มีความยินดีขอ เชิญหรือขอเรียนเชิญคุณครูนุชดาอุลตนะ เป็นเกียรติร่วมรับประทานอาหารและชมการแสดงของนักเรียนในโอกาสที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกสำเร็จการศึกษาณ หอประชุมอินทนิน โรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา วันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่ก็ว่าไปเวลาเท่าไหร่อันนี้ขอเรียนเชิญขอเชิญรับประทานอาหารนะคะทีนี้การเขียนบัตรอวยพร จะเอามารวมกันด้วยเลยนะคะการเขียนบัตรอวยพรก็เป็นการเขียนเพื่ออวยพรแทนวาจา ครูก็เคยพูดไปคร่าวๆแล้วนะคะเนื่องในโอกาสอะไร บ้างคะเขียนบัตรอวยพรคุณวาลิศ เขาจะเขียนอวยพรเนื่องในโอกาสอะไรคะ โอกาสอะไรเขาจะอวยพรกันโอกาสอะไร โอ้ยไม่ตอบเลย คุณพิสิทธิ์ล่ะคะคุณพิสิทธิ์ตอบครูซิเขาจะอวยพรกันเนื่องในโอกาสอะไรคะ อะไรนะ อะไรนะคะ วันเกิด งานวันเกิดวันอะไรอีก โอ้ยพูดอันนี้ งานแต่งงานโอ้เก่งมากค่ะเก่งมากงานอะไรอีกคะ อวยพรงานบวชก็ไม่นิยมนะคะ อวยพรก็งานวันเกิดวันสำคัญทางศาสนาที่เราต้องอวยพรนะคะให้ให้มีสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยขอให้พระพุทธ ปีใหม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ วันอะไรอีก วันสำเร็จการศึกษา วันเยี่ยมผู้ป่วยก็ขอขอให้เขาหายไวๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้น การเขียนบัตรอวยพรควรมีเนื้อหาที่แสดงความเคารพแสดงความรักความปรารถนาดีความผูกพันที่มีต่อกัน อะไรเป็นสิ่งลบๆอะไรเป็นสิ่งไม่ดีอย่าเขียนลงไปนะคะ ข้อความสำคัญในบัตรอวยพรนะควรจะมีโอกาสที่อวยพรคำอวยพรชื่อผู้อวยพร เอ่อ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคุณครูได้สอนแล้วว่าโอกาสที่อวยพรเนี่ยเธออย่าอวยพรโดยตรงให้ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอำนวยพรมาดลบันดาลให้นะคะอย่างเช่นบัตรอวยพรวันขึ้นปีใหม่ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ คุณสุภกฤษแก้วสอนดี และครอบครัวเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภระ สำฤทธิผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการจะมีเทินหรือไม่เทินก็แล้วแต่ จากไม่ต้องมีจากนะคะเขียนเลยว่า อืม สิริธรชัยสุริยง สมมุตินะคะ ทีนี้ วันครูก็อวยพรได้นะคะวันครูนักเรียนนิยมมาไหว้ครูเนาะ มาเอา เอาพวงมาลัยคล้องแขนมามากราบครูบางคนก็หิ้ว มะละกอลูกใหญ่ๆมาฝากคุณครู บางคนก็หิ้วส้มโอส้มเขียวหวาน อะไรนะเอ๋แก้วมังกรมาหิ้วมาเต็มเลยมากราบครูพร้อมกับพวงมาลัยอุ้ยอันนี้ครูจำได้ไปจนตายเลย เพราะว่าเห็นความตั้งใจของนักเรียนนะคะบางคนก็มาวันเกิดครูซื้อตุ๊กตาตัวละสามสิบเก้าบาทมา เก็บเงินตั้งนานได้สามสิบเก้าบาท ซื้อตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่ตัวเองชอบอ่ะมาอวยพรวันเกิดครูก็มีนะคะ ก็ครูก็ประทับใจหมดนะคะ วันวาเลนไทน์ก็มีนะซื้อดอกกุหลาบมาดอกละห้าบาท กุหลาบพลาสติก พอมัน ฟังไหมคะฟังไหมจะฟังไหม พอดอกกุหลาบมัน เต็ม หลังห้องครูนะคะก็ฝุ่นก็เต็มเลยดอกกุหลาบคุณครูไม่กล้าทิ้งเพราะว่านักเรียนให้ต้องเก็บไว้ ก็เต็มเลยนะคะอยากย่ายก็ เต็มเลยฝุ่นก็เต็มเลยก็อยู่ตรงนั้นแหละดอกกุหลาบที่มันไม่เหี่ยวแห้งดอกกุหลาบพลาสติกก็จะทิ้งก็กระไรอยู่ลูกศิษย์ให้ ก็ไว้ตรงนั้นแหละค่ะข้างหลังห้องอ่ะข้างหลังที่ทำงานนะคะก็เวลาจะจัดห้องห้าสอที่ก็มาปัดปัดปัดฝุ่น รวมแล้วดอกกุหลาบกองใหญ่ มากเลยก็เลยคุณครูต้องเอาไป บริจาคให้โรงเรียนในการตกแต่งสถานที่นะคะ ก็บัตรอวยพรที่นักเรียนเขียนด้วยลายมือนี่แหละค่ะนักเรียนเขียนด้วยลายมือสวยๆวาดรูปประกอบใช้กระดาษแข็งนิดนึง นะไม่ต้องถึงกับไปซื้อดอกกุหลาบซื้อของขวัญมาให้คุณครูนะคะ บัตรอวยพรที่นักเรียนเขียนเองที่คุณครูสอนและนักเรียนเขียนเป็นเนี่ยเป็นที่ชื่นใจครูที่สุดแล้วนะคะจ่าหน้าซองเป็นเขียนเป็นลายมืองาม ในโอกาสวันครู นักเรียนก็ เขียนบัตรอวยพรคุณครูนะคะในโอกาสวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้คุณครูชุติการสาบัวและครอบครัว เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละสัมฤทธิผลในสิ่งปรารถนาทุกประการเทิน เด็กหญิงปฏิมานำพา เดี๋ยวให้นักเรียนไปเขียน บัตรเชิญงานต่างๆนะคะเลือกเอานะคะงานอุปสมบทคุณ ลูกไส้หลาคู่นี้คือ เล่นในห้องเลยเนาะ เขียนบัตรเชิญรับประทานอาหารบัตรอวยพรปีใหม่บัตรอวยพรวันครูหรือบัตรเชิญงานสำเร็จการศึกษานะคะ บัตรเชิญอะไรก็ได้นะคะเขียนใส่กระดาษแข็ง ซองไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปหาซื้อเขียนอีกด้านหนึ่งของกระดาษนะคะอีกด้านหนึ่ง เป็นการจ่าหน้าซองนะคะ เรียนเชิญเชิญหรือเขียนตามโอกาส นะไปศึกษามาแล้วเขียนส่งครู ส่งวันไหน ส่งวันพรุ่งนี้นะคะให้ไปเขียนเป็นการบ้านด้วยนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้ว